สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วค่ะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคย คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ISUZU TFR มังกรทองหัวเดี่ยวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ สีสันรอบคันเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีสันสวยงามค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ มีสีมีความฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะ มีสติกเกอร์แต่งหล่อมาให้ด้วยนะคะทางด้านหน้านะคะ ยางดีทั้ง4เส้นค่ะ ดอกยางยังเหลือลึกนะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ ขับขี่ดีนะคะ ขับขี่ไม่มีวอกแวกเลยค่ะ พร้อมบรรทุกกันเลยทีเดียว ไปดูภาพภายในกันนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ ประตูไม่ตกค่ะ คอนโซลสวยงามค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ มีหุ้มเบาะทางฝั่งคนขับให้ด้วยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ภายในสวยสะอาดเลย เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ อันนี้ภาพหลังคานะคะ คอนโซลสวยงามค่ะ คอนโซลไม่มีแตกหัก ไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ เครื่องมังกรทองนะคะ เครื่อง 2005 ค่ะ ห้องเครื่องก็สะอาดเลยนะคะ เดินทางไกลได้สบายค่ะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะคะ โดยรวมแล้วรถถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ รถคันนี้ปี 2538 ค่ะ ภาษีพรบขาดนะคะ แต่ว่าไม่ขาดเกินค่ะ เอกสารชุดโอนนะคะ พร้อมค่ะ สามารถนำไปโอนปลายทางได้เลยนะคะ เป็นชุดโอนลอย เจ้าของเปิดราคาเบามากนะคะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 080-326-4001 ค่ะ ฝากกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ